เนอะ
ขอให้น้องๆมารายงานตัวที่ประตูทางออก รบกวนผู้ปกครองมายื่นบัตรรับน้องได้ที่จุดบริ
ไปแล้วไปไปไป โอ้ จะไปด่านต่อไปแล้วครับเนี่ย โอ้ จะไปทางไหนนะ โอ้โห คิม ไปทางไหนไปทางไหน คิมคิม ขี่ยังน่ะขี่ยังน่ะ ขี่จระเข้ เอ้ย เลยไปเลยไปเลย เลยไปเลย น้องโค้ชขึ้นมาแล้ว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  โค้ชขึ้นมาแล้ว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  โอ้เก่งจริงเลย โอ้โห โอ้ โหไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ <laughs> ขึ้นมาเลยมาเนี่ยมันเป็นยังดอกนะ เฮ้ย ยิงปืนปุ้ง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 โอ้น้องโค้ชก็มาแล้ว ช่วยไหมช่วยไหม ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้โห โอ้โห อันนึงครับโอ้ โอ้โหยิงปืนแล้วนะครับ ฮะขี่มาแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนกันใหญ่เลย โอ้โห เฮ้ย น้องคิมไปไหน น้องคิมไปไหน น้องคิมไปไหนเอ้ยอยู่นี่เอง คิม คิม เยี่ยมไหม เยี่ยมโอเคไป โอเคโอเคไปไป โอ้โห เราจะทำภารกิจสำเร็จไหมเนี่ย โอเคครับ ครับ โอ้โหครับครับครับ เอาแล้วเร็วเร็วเร็ว เกม อันหนึ่ง เกมเร็วเร็วมา เกม เอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง สอง สาม เอาไหม เยี่ยมโอเค สู้ไหมสู้ไหม
ใครที่ทำพวงกุญแจรถหล่นหาย กรุณาติดต่อรับทรัพย์สินคืนได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์สวนสนุกฟันเฟสต้าค่ะ ประกาศจากสวนสนุกฟันเฟสต้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ทำพวงกุญแจรถหล่นหาย กรุณาติดต่อรับทรัพย์สินคืนได้ค่ะ
เอาหนึ่ง สอง สี่ สู้ไหม สู้ไหม โหสนุกกันใหญ่เลย โค้ช เยี่ยมไหม เลยโอ้โหน้องกิมดูนะ โป้งโป้งโป้ง ว้าว้า โอ้โห ปืน ขอยิงปืนเสียงปืนยังไงเสียงไงเสียงปืน โอ้
ประกาศจากเคาน์เตอร์สปอร์ตค่ะ
ดู น้องๆ
น้องๆหนูๆที่สวมใส่สายรัดข้อมือสีฟ้านะคะ